สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะคำแพงทำอะไร <coughs> คำแพงเล่น ครับ ตัวหน่อยก็โมเนาะ เสียงเพลงดังค่ะ เพราะว่าพาคำแพงมาเล่นนี่อยู่งานน่ะ งานนี่หยังนี่งานแจกข้าวบ่ อ๋อ จะเป็นหมอลำซิ่งเนาะค่ะ หมอลำซิ่ง หมอลำก่อน ค่ะ บ้านเจ้าภาพอยู่นั่นค่ะ เอาคำแพงมาเล่นสปริงบอร์ดก่อนเนาะโดโดเด้อเจ้าของเจ้าของหน่อยกว่าเพิ่น เอาเอาคำแพง <laughs> เต้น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  คำแพงเล่นอะไร เอาคลิปบรรยากาศคำแพงมาเล่นให้เบิ่งแล้วก็จะเอาแนวทางของปู่สี่ศูนย์แล้วก็เลขมีที่มาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งกันค่ะ จะขึ้นบ่หนู ฮะ
ก็จะบอกคืนดีกว่าเดี๋ยวมัน
เอาเต้นพร้อมเต้นพร้อมพุ่นนะ เก่งแล้วเอาเอา <laughs> เจ้าของผู้น้อยผู้เดียว เอา เอา บ่มีย่านหยังค่ะ เอฟ ซี มึงก็เอื้อยอ้ายผู้ละสี่ห้าปีเจ้าของ สองปีนึงก็อยากไปเล่นนำเขา บ่มีย่านพร้อม โดดเอาโดดเอา <laughs> หัว ดีใจมีความสุข เสียงเสพเขาบ่ติดมากเนาะเพราะว่าบ่มีเสียงเพลง เออเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากเออเยี่ยมเก่งมากเพิ่นว่าเยี่ยม อ๋อตายเอาบัดนี้เอา ระบายสีแล้วเพิ่นระบายสีแล้วเพิ่นก็ขึ้นมา เล่นสปริงบอร์ด อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองเนาะ อยู่ติดอันบ้านบากอันนี้บ้านโคกสูงติดกันค่ะ พาแพงมาเล่น ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของปู่สี่ศูนย์หรือว่าของเลขมีที่มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ หลายๆคนก็เสียดายกับแม่เพ็ญทานเลขแม่เพ็ญฝันตามมาสามงวดงวดที่สี่มาออกเนาะหยุดตามปุ๊บออกปั๊บแต่ละงวดซื้อหลายๆเนาะ เสียดายค่ะแปดสามตรงๆเลยเนาะที่แม่เพ็ญฝันได้เนาะ แม่เพ็ญตามสามงวดแล้วบ่เข้าบ่ได้บ่ออก งวดนี้เสาตามปุ๊บออกปั๊บเลย ค่ะเดี๋ยวแม่เพ็ญพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขอยู่บ้านเนาะว่าจะได้ตัวใดกันค่ะ โอ้ยคำแพงพุ่นน่ะโดดเอาโดดเอาเขาโดดกระโดดนำเขา เอ้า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 คนเก่งคนเก่ง ให้มันเนี่ย โอ้เห็น
แป้ง
ได้ยินเสียงเพลงอยู่ใส่บ่ได้เลยเนาะอันนี้เนาะ
โอ้ยบ่ได้แล้วต้องมาต้องมาเสียงมันดังไปฮอดบ้านพุ่นเด้
เออ เดี๋ยวจะก้าว มันเห็นหน้าเดือนมา
ข้างแพงอ่ะ
มันเห็นเจ้ามามันห้องใจห้าวเออ
ว่า
มีความสุขหลาย เดือนสกาวกับมาค่ะ คงจะบ่ติดมั้งเนาะเพราะว่าบ่แม่นเพลงอะ เป็นล่ำซื่อๆค่ะ มาถามถามมาสุดใจพารวยก่อนเจ้าแม่หวยลาวค่ะ
เราเดือนสกาวนะคะจับ ของสุดใจตัวไหนก่อน
ฮะ
งวดนี้ได้ตัวใด
สามเจ็ดเก้า
ได้สามเจ็ดเก้าบ่
สามเจ็ดเก้าแมน
เขาเหล็กมันชนกันเลย
อ๋อ
สามเจ็ดเก้าเพราะว่าฝันเห็น
ว่าดีซื้ออยู่ด้วยนี่
ของไผเนาะ
พญานาคเมื่อคืนนี่ก็เลยตีใส่
ของผู้ใดเนาะมีเจ็ดเก้าเออของแม่ริ้วงวดนี้ก็มีเจ็ดเก้า
แต่ว่าแต่ว่าเน้นในอันใน
ของแม่ริ้ว
ในที่สูตรคำนวณน่ะ
บ่
เน้นที่เจ็ดหก
ส่งมาให้เนี่ยสิเอาขึ้นหน้าจอส่งส่งมาให้เด้อจังหน่อยสิเอาขึ้น
เน้นที่เจ็ดหกเนาะ
มีอยู่แมนแมน
สิเอาขึ้นหน้าจอให้
เจ็ดหกเนาะ
เอฟซี
เจ็ดหกแมนเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดหก
เจ็ดหกเจ็ดเก้าแมนที่บานเน้นแน่นยูทูบนะเน้นที่แน่น
อันอันอันเห็น เอฟ ซี ในกลุ่มเขาว่าของของช่องสุดใจพารวย ชุดวินเข้าทุกงวดแม่นบ่
แมนเขาทุกงวด
ชุดวินมีจักโต
ชุดวินมีหกตัวเขาทุกงวดชุดวินมีหกตัวมีเจ็ดแปดเก้าห้าหกเจ็ด
หกโตเข้าทุกงวด บ่
เจ็ดแปดเก้าห้าหกเจ็ดงวดเบอร์หนึ่งหันกะมีอย่างว่าจำบ่ได้คือกัน
อ๋อ มีอยู่มีแปดสามอยู่เห็นเห็นอยู่เบิ่งอยู่
แมน เอฟ ซีเพิ่นว่าทางอุบลอุบลละกันอหย่างนี้ล่ะเพิ่นว่าเอาตัวหนาได้หกเจ็ดเพิ่นก็ได้
บ่
เออเขาจะออกล่างล่างหนาหกเจ็ด
เออแม่นบาง บางพื้นที่เขาเจ้าจะเอาตัวหน้าหกโตเป็นเลขล่างเนาะ
แมน แมนเป็นเลขล่าง
ของเฮาของเฮาจะเป็น
เออ
เลขหน้าสี่โตเป็นเลขล่าง
เพิ่นว่าเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นเอาไปไปจัดเออเพิ่นได้ว่าซั่น
บ่ แม่นอยู่แม่นอยู่
เลขวินน่ะเข้าตลอดตั้งแต่เฮ็ดมาบ่ยังบ่ทันได้หลุดเด้ค่ะเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าได้ตัววินกัน
แม่น
เออได้เลขวินกัน
แม่นเขาเจ้าเอาหลายคู่แต่ว่าเขาเจ้าเล่นเล่นไปเล่นเรื่อยๆนะ
แม่น คนที่เขาเจ้าทุนหน่อยเขาเจ้าเอาแต่ตัวเขาเน้น
แม่นเขาเจ้า
เขาเจ้าทุนหลายเขาเจ้าก็ไปวินเอาสินะค่ะเขาก็ได้ก็ได้กันผู้คน
แม่น แม่น
แต่ว่าเสียอย่างเดียวว่าวันหนึ่งหันแปดสามซื้อเลขว่าเหมือน
ผู้ใดก็เว้า เอฟ ซี ในช่องน้องคำแพงก็เว้าคือกันเสียดายเลขฝันแม่น้องคำแพงตามมาสองงวดงวดที่สามมาออกจ้อย
แม่น อืมแม่น
ถามมึงนะแปดสามตรงๆแม่ฝันได้นะตัวเดียว
อันนี้ที่ที่เน้นในนี่ที่เน้นน่ะเจ็ดหกกับเจ็ดแปด
อาศัยอาเดือนเจ้าฝันได้ตัวใด
นี่ของเดือนสกาวได้เมื่อคืนนี่ฝัน
ฝัน
เด่นเก้าเจ็ดศูนย์สาม
บ่ เก้าเจ็ดศูนย์สาม
ตอนแรกจะซื้อเหล้า วันนี้มันก็มาขอกับเลขกันสุดใจเพิ่น
อ๋อ
เอาเลขสุดใจเพิ่นเพราะว่าเอาเลขคือกันแท้สินะแต่ว่าคือฝันคือกันแท้สินะ
อ๋อ
ในความฝันก็เลยได้เป็นตัวเลขนี่ละมา
ค่ะ อืมตัวใด
นี่แหละ
นี่อ๋อเก้าศูนย์
มาแม่อันนี้เขียนผิด
อันนี้เขียนผิดอ๋อเขียนใหม่เก้าเจ็ดศูนย์สามสี่ตัวชุดวินเลยเอาไปวินได้เลยเนาะ
มันจะเป็นเก้าเจ็ดศูนย์สามมันเรียงกันเมื่อกี้เลย อาจจะไปรัฐบาลก็ได้แต่ว่าไปเล่าก่อน
ของสุดใจพระรวยเป็นสามเจ็ดเก้ากับเจ็ดหกเนาะเก้ากับหกตัวเดียวกัน
ค่ะ ออกนอกพื้นที่ด้วยกันท่านผู้ชมมันกับก็มีตัวหนังสือ
ของน้องเสียงดังแน่เออแมน
ตัวหนังสือมันเล็ก
แมนค่ะ
เอาตามนี้แหละ
เอานี่อันนี้ได้นี่
ตอนนี้ อ๋อ นี่ค่ะ
นี่ได้นี่
ของสุดใจพารวย สูตรของของตัวเอง
แมนค่ะ
ของเฮ็ดเองเลยเนาะ
นี่นะฮะ
แมนค่ะแมน
เข้าทุกงวด ในทางไหนเนาะบาดนี้
แสงเขา
อันนี้ห้องสูตรใจเนาะ
พารวย
อ่ะแคปหน้าจอไว้
แม่น
ตามนี่ล่ะ
เอาแคปหน้าจอค่ะ ของสุดใจพารวย เลขลาวพัฒนาเข้าทุกงวดชุดวินเนาะ อันนี้จะเป็นชุดวินเนาะนี่
อันนี้ก็เป็นของเดือน
แมนค่ะ
ลาว
สกาวนะฮะ
อ๋อเออเออมันเป็น
เก้าเจ็ดศูนย์สาม
เลขวิ่งบนล่างให้มาเจ็ดกับแปดเนาะงวดนี้เนาะ แล้วก็ชุดวินมีเจ็ดแปดเก้าห้าหกเจ็ด
คลิปนี้เดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวค่าเลย เอาตัวเลขมีข้อมูลให้
อ่าชุดเน้นมี งวดนี้เน้นเจ็ดหกกับเจ็ดแปดเจ็ดบ่
แม่นจ้ะ
อ่า อันนี้ชุดเต็ม ชุดเต็มมีเก้าคู่ ชุดเต็มมีเก้าคู่เนาะ ส่วนตัวเน้นก็เป็นเจ็ดหกแปดเจ็ด สามตัวมีแปดเจ็ดเจ็ดและเจ็ดแปดเจ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ว่าจะไปตามอยู่
อืม
บ่ได้ไปตามจักเที่ยเฮ็ดลงอัน
อุ้ยเจ๊แดงเสียดายเจ๊แดงว่าซื้อเลขก็ซื้อบ่หมดคือกัน
หลายๆอาจารย์ แม่นอยู่ดอกนี่เด้อค่ะเนี่ยแม่ได้อยู่นำคุงวดอยู่เด้
แม่นได้ทุกงวด
งวดนั้นแล้วได้บนล่างแม่นบ่
แม่นงวดหันเราก็ได้บุญล่างพุ่นเด้เราโทรไปเอาตลอดเด้เจ๊แดงหันงวดหันเพิ่นได้สองงวดติดๆกันเลยเด้งวดเพิ่นหนึงหันเพิ่นว่าเพิ่นซื้อบ่หมดแปดสามน่ะ
อ่า อืม อืม
เออแม่ป้าซื้อบ่
มันเป็นช่วงได้ซื้อเลขน่ะ
แม่น
ช่วงหนึ่งนะข้อยน่ะซื้อฮานอยน่ะถูกทุกน้อย ทุกมื้อพร้อม
อืม โอ้ยอาทิตย์เบิ่งหนึงหันของข่อยถือ วี ไอ พี บนล่างบนล่างบนล่างเลยเด้เข้าตลอดเข้าคู่มือพร้อมแม่นฮานอยข่อยเข้าคู่มือเลย
อืม ฮานอยก็เข้าทุกมื้อแม่นบ่ นี่เด้อ อันนี้เพิ่นก็เป็นช่องของเพิ่นเองเนาะ แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดสูตรเอง แม่เพ็ญได้เฮ็ดเองบ่เป็นดอกค่ะ มีแต่เอาของอาจารย์อื่น
ไปเรียนเอา
มีแต่เอาของอาจารย์อื่นมาลงบ่
เรียนนำปู่สี่ศูนย์เรียนนำปู่สี่ศูนย์เรียนสูตรนำปู่สี่ศูนย์ได้ปู่สี่ศูนย์สอนมา
บ่ เอ่อ ปู่สี่ศูนย์ก็ส่งมาให้แล้ว แต่ว่าจะเอาขึ้นหน้าจอให้เพิ่น
เพิ่นเพิ่นมีเป็นสิบสูตรพุ่น
แม่น
ของปู่น่ะ
ของปู่มีหลายสูตรโพด
แม่นเป็นสิบสูตรน่ะ
งง เลยมาเฮ็ดเอาคัดเอาเนาะ เอามาคัดเอาเอง
แม่น อันนี้เพิ่นให้สูตรมาเพิ่นว่าสูตรนี้เด็ดแล้วเอาไปเลยเพิ่นว่า
บ่
เออก็เลยเอามาเฮ็ดนี่แหละเข้าอาทิตย์หนึงเข้าตลอดเลย
อ๋อ เนาะเขา
แม่น เอฟซี ได้นำตลอดเลยค่ะ
ชุดวินนี่เขาทุกทุกทุกมื้อเลย
แม่น
ทุกงวดเลยเลขเล่า
มืองวดแล้วก็แตกล่างยายบนล่างบนล่างเลย
อืม
แต่ก่อน
เอามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ มาอยู่ที่ร้านแม่หมูตกคกเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นน่ะร้านทั้งตำทั้งปลาเผาทั้งอันนั้นครบเบิดเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะมื้อนี้ได้ครบ
มีอยู่บ่น้ำ
จบทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะเลขฝันเดือนสกาวแม่นดีเด้อค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากตามก็เอาไปตามเป็นแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวที่ทุกๆเซียนทุกอาจารย์ให้มาให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นคำแพงแกงส้มกับพ่อมืดดำทั้งนี้บ๊ายบายอ่ะยิ้มหวาน สนุกไหมไปเล่นนะสปริงบอร์ดสนุกไหมฮะอิ่มทั้งบ่ทันได้กินเธออิ่มจังได เอาตามนี้ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกะขอลา เอฟ ซี ไปก่อนเนาะ
อยากไปเนี่ยมึงเดียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ หยิบตัวใดจับตัวใดก็ขอให้ถูกให้ปังกันเด้อค่ะ
อืม
อ่าป้าดโถ
เปลี่ยนกล้วยครับ
เป็นตาเสียบแท้
เอาเอาอยู่บ่กะปิ
เอาอยู่ครับ